สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง ที่ติดตามช่อง พิซซ่าชาแนล หรือเรียกง่ายๆว่า แม่พิซซ่าชอบเล่านะคะ เป็นไงบ้างคะ ความฝัน ต่างๆ ที่แม่พิซซ่าเล่าให้ฟัง เรื่องที่เจ้าที่มาให้หวย ใครซื้อถูกกันบ้างคะ แม่พิซซ่าบอกว่า แม่พิซซ่าเล่าว่า ฝันเห็น 7576 ธงชาติสีแดงกับสีน้ำเงิน วันนี้ รัฐบาลไทยออก 57 มีใครถูกบ้างคะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกด้วยนะคะ เรื่องโชคลาภนี่อยู่ที่ดวงใครดวงมันนะคะ เช้านี้ แม่พิซซ่า ก็ ตรวจดู หุ้นตอนเช้านะคะ หุ้นดาวโจนส์เช้าออก 560 ซึ่ง แม่พิซซ่าบอกว่า แม่พิซซ่าซื้อหุ้นตอนเช้า 590 ใช่ไหมคะ แต่ สำหรับเซียนหวยแล้ว คงไม่พลาดกลับหัว แล้วก็ต่อมาสายๆก็ออกนิเคอิ 56 ก็คือ ถ้าคนที่มีโชคก็จะซื้อถูกนะคะ พอเย็น ก็ออก เหมือนที่แม่พิซซ่าเล่าเลยนะคะ 7557 ใครถูกกันบ้างคะ ถูกแล้วก็อย่าลืมทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางบ้านของท่านนะคะ เพื่อ เจ้าที่เจ้าทางของท่านจะมาให้โชคลาภกับท่านเอง วันนี้ แม่พิซซ่าก็ฝันตอนเช้า แต่แม่พิซซ่ารีบไปทำงานเลยไม่ได้มา ไลฟ์สดให้ฟัง เมื่อเช้า แม่พิซซ่า ตื่นมาตอนตี 3แล้วก็นอนต่อ แม่พิซซ่าฝันว่า โทรศัพท์แม่พิซซ่าโดนขโมยไป วันนี้ หวยออก 083 ตรงๆเลย แม่พิซซ่าโทรศัพท์ที่หายคือ Oppo A83 เดี๋ยว 1 ตุลานี้ แม่พิซซ่าจะมาเล่าความฝันแปลกๆให้แฟนๆได้รับฟังนะคะ แต่ก็อยู่ที่โชคลาภของแต่ละคนนะคะ บางคนเอาไปซื้อก็ถูก บางคนแม่พิซซ่าบอกตรงๆก็ไม่ได้เอาไปซื้อ ก็อยู่ที่ดวงใครดวงมันนะคะ เดี๋ยวใกล้ๆหวยออก แม่พิซซ่าจะไหว้เจ้าที่ช่วงสิ้นเดือน ดูสิว่ารอบนี้เจ้าที่ของแม่พิซซ่าจะมาให้โชคลาภอะไรแม่พิซซ่าอีกนะคะ แล้วคลิปต่อไปแม่พิซซ่าจะมาเล่าเรื่องแปลกๆ ซึ่งบางท่านอาจจะเจอในชีวิต หรือบางท่านอาจจะถามว่าแบบนี้ก็มีเหรอ ค่ะ และรับฟังรับชมในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ